เอาละครับผมนะสวัสดีวัยรุ่นสายสล็อตวัยรุ่นสายเสี่ยงดวงทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับแอดมิน UFAFUN แปดแปด นะครับผมนะฝากถอนโอนไวฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะครับฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัตินะครับ เอ ไอ ขั้นเทพโปรแกรมสูตรอัจฉริยะนะครับผมนะวันนี้อยู่กับ พี จี สล็อตเหมือนเดิมนะครับผมนะยังไม่ไปไหนจากค่ายนี้นะครับผมนะเพราะว่าแอดมินนี่ชอบมากๆนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้นะครับจะพาไปดูนะครับผมว่า เอ ไอ ขั้นเทพของเรานะครับนะจะใช้ทุนของแอดมินนะครับจำนวนห้าร้อยนะครับผมนะบวกมาได้เท่าไหร่บ้างนะครับผมนะโดยการตั้งเป้านะครับผมแอดมินจะตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะเดี๋ยวจะมาดูนะว่าบวกที่เท่าไหร่นะครับวันนี้แอดมินมีทุนห้าร้อยบาทนะครับผมเดี๋ยวจะมารอดูก่อนนะครับนะว่า เอ ไอ ขั้นเทพของเรานะครับจะบอกว่าเกมไหนจะโดนเกมไหนจะมานะครับเอาละครับผมนะวัยรุ่นสายสล็อตวัยรุ่นสายเสี่ยงดวงทุกคนนะครับผมนะตอนนี้นะครับผมนะ เอ ไอ ขั้นเทพของเรานะครับบอกมาแล้วนะครับว่าเป็น Fortune God นะครับผมนะมีอัตราการชนะถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเออมาสิมาสิจะเอายังไงนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูก่อน bet ได้ไม้ละเท่าไหร่นะครับผมไม้ละสิบห้าบาทกับไม้ละสามสิบบาทจะเอาไม้เท่าไหร่ดีนะเอาไม้ละเท่าไหร่ดีเอาไม้ละสิบห้าบาทแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็เป็นอ่าโทโบนะครับผมนะแล้วก็ auto ไปเลยที่สิบครั้งนะครับยาวไปนะครับผมนะวันนี้ไม่พูดมากนะครับผมวันนี้ไม่พูดมากนะครับมาแล้วครับผมบวกสิบสามบาทไปแล้วนะครับเออนะครับผมมาแล้วเทพแห่งโชคลาภโอ้โห บวกไปแล้วนะครับผมเท่าไหร่เอ่ยเท่าไหร่เอ่ยเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะครับอือหือแน่นอนนะครับผมได้หมุนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมโอ้โห บวกมาแล้วอีกหกบาทนะครับนะโอ้โหแน่นอนจริงครับผมนะมาถึงก็แจกเลยนะครับแหมแต่แจกน้อยไปหน่อยนะครับนะ ไม่เป็นไรครับผมนะไม่เป็นไรนะครับ ยาวมานะครับบวกไปอีกห้าบาทนะครับผมนะวันนี้นะครับผมนะอยู่กับ พี จี Slot นะครับผมนะของ UFAFUN แปดแปด นะครับผมนะฝากถอนโอนไวฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะครับวันนี้อยู่กับแอดมินยูฟ่านะครับใน เอ ไอ ขั้นเทพนะครับโปรแกรมสุดอัจฉริยะนะครับบวกไปเลยนะครับผมนะหมุนไปเลยนะครับผมที่ auto สามสิบครั้งนะครับคุณผู้ชมนะแม่อาแปะของเราจะมาอีกไหมนะครับนะอาแปะของเราจะมาอีกไหมครับ เทพแห่งโชคลาภนะครับเทพเจ้าความสำเร็จนะครับโอ้ my god คุณผู้ชมบวกมาอีกแล้วนะครับหกสิบห้าบาทครับอือหือไม่ขาดทุนแน่นอนครับผมไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับบวกมาแล้วนะครับว่าไงครับผมนะนิ่งๆนะครับที่สิบบาทนะครับผมเออบวกมาอีกสองบาทนะครับว่าไงครับผมนะหมุนไปหมุนไปนะครับหมุนไปโอ้โหอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะครับอีกนิดเดียวนะครับอือหือจะบวกไหมจะบวกไหมเออบวกไหมสี่บาทนะครับคุณผู้ชมโอ้ตอนนี้เปลี่ยนเกมนะครับเปลี่ยนเกมนะครับเราต้องเปลี่ยนตามนะครับผมนะออกไปนะครับผมเป็นเกม R Dragon Tiger นะครับ Dragon Tiger นะครับคุณผู้ชม Dragon Tiger ของ พี จี นะครับผมนะ Dragon Tiger โอเคนะครับผมโอ้โหมาแล้วเกมนี้นะครับนะอัตราการชนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะผมจะ bet ไม้ละยี่สิบบาทนะครับแล้วก็กดเทอร์โบนะครับผมนะ auto ไปที่สิบครั้งนะครับยาวไปหมุนไปเลยนะครับเออมาแล้วห้าสิบบาทนะโอ้โห โอเคนะหมุนไปเรื่อยๆนะครับผมนะวันนี้นะครับผมไม่รีบไม่ร้อนมาห้าสิบบาทแล้วครับคุณผู้ชมนะครับไม้ละยี่สิบบาทนะครับนะวันนี้นะครับอยู่กับ พี จี Slot นะครับนะใน UFAFUN แปดแปด นะครับผมนะทุนห้าร้อยนะครับ bet ไม้ละยี่สิบบาทนะครับผมนะยาวไปนะครับผมนะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับยังนิ่งๆยังเงียบๆอยู่นะครับผมนะ auto ไปอีกที่สิบครั้งนะครับยาวไปนะครับเขาบอกว่าจะแตกก็ต้องแตกครับผมนะ ว่าไงครับผมนะขอปิดเทอร์โบบ้างดีกว่านะครับโอเค นะครับผมนะมาแล้วห้าสิบบาทนะครับเออมาอีกห้าสิบบาทนะครับผมนะคุณผู้ชมนะว่าไงครับผมมาอีกห้าสิบบาทครับคุณผู้ชมบวกยาวๆกันไปครับเออว่าไงครับผมว่าไงครับว่าไงครับอือหือห้าสิบบาท แม่ เกือบแล้วอีกนิดเดียวนะครับเออนะครับยาวไปยาวไปโอ้โหยังนะครับผมนะตอนนี้สามร้อยยี่สิบบาทอยู่นะครับคุณผู้ชมนะนะกับการหมุนครั้งสุดท้ายนะครับได้มาอีกห้าสิบบาทนะครับผมนะจะ auto ไปอีกที่สิบครั้งนะครับเพราะตอนนี้นะครับ Dragon Tiger ยังอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการชนะนะครับนะหมุนยาวๆกันไปนะครับวันนี้ดูลุ้นๆกันไปนะครับผมนะวันนี้เอาใจวัยรุ่นสายเสี่ยงดวงวัยรุ่นสายสล็อตทุกคนเนี่ยครับมามาขอขอหน่อยสิขอหน่อยสิอะไรก็ได้นะครับผมอะไรก็ได้นะครับนะ มานะครับ ขอหน่อยเถอะนะตอนนี้อยู่ที่สามร้อยสิบเอ็ดบาทนะครับคุณผู้ชมนะเออบวกมาห้าสิบบาทครับผมนะไม่ลงเลยนะครับไม่ลงจริงๆนะครับผมนะบวกกันยาวๆบวกกันยับๆครับเฮ้ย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  อะไรอ่ะโอ้โห บวกมาเป็นหนึ่งร้อยนะครับคูณสองเป็นสองร้อยบาทนะครับคุณผู้ชมเออยาวๆไปนะครับผมนะบวกกันต่อไปเลยนะครับหมุนอัตโนมัตินะครับผมอีกสิบครั้งนะครับนะเขาเริ่มมาแล้วนะครับเขาเริ่มมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ว่าไงครับผม ว่าไงครับ ว่าไงครับอย่างเงียบครับผมนะตอนนี้สี่ร้อยสิบเอ็ดบาทนะครับผมนะวันนี้ทุนเราห้าร้อยบาทนะครับเบ็ดครั้งละยี่สิบบาทนะครับนะมายาวๆไปนะครับยาวๆไปนะครับว่าไงครับผม ยาวๆไป จะมาไหมอือหือยังไม่มานะครับนิ่งๆเงียบๆเออเออตรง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 เอ้ยตรงตรงโอ้ยคุณผู้ชม โอ้ my god โอ้ my god โอ้ แล้วเปลี่ยนเกมพอดีด้วยนะ โอ้โหเท่าไหร่ครับเนี่ยโอ้โหลุ้นยาวๆไปกับผมได้ไหมโอ้โหห้าร้อยไปแล้วนะครับผมนะตอนนี้หกร้อยไปแล้วนะครับวัยรุ่นสายสล็อตวัยรุ่นสายเสี่ยงดวงทุกคนนะเจ็ดร้อยไปแล้วแปดร้อยไปแล้วนะครับผมเก้าร้อยไปแล้วนะครับหนึ่งพันไปแล้วนะครับผมจะเป็นเท่าไหร่นะครับผมนะโอ้โหพันสองพันสามนะครับพันสามพันสี่พันห้าพันหกพันเจ็ดสองพันห้าโอ้โห สุดยอดครับ สุดยอดครับวันนี้นะครับรางวัลระดับซุปเปอร์ก้อนโตนะครับโอ้โหแน่นอนจริงๆครับ นะฮะบวกไป สองพันแปดร้อย นะครับ สองพันแปดร้อย นะครับเท่ากับนะครับวันนี้ทุนห้าร้อยบาทนะครับนะ bet แค่ไม้ละยี่สิบบาทนะครับผมนะกำไรถึง สองพันสามร้อย บาทเลยทีเดียวและเล่นแป๊บเดียวด้วยนะครับคุณผู้ชมนะเกมเดียวเลยมาเกมเดียวเดียวเดียวเน้นๆเลยนะครับผมนะบอกเลยนะครับว่า เอ ไอ ของเราขั้นเทพจริงๆนะครับแค่เราต้องเชื่อ เอ ไอ นะครับอย่าไปเถียง เอ ไอ นะครับผมนะอย่าเห็นต่างอย่าคิดต่างนะครับผมนะ เอ ไอ ว่ายังไงว่าอย่างนั้นนะครับผมนะนะวันนี้นะครับฝากไว้นะครับผมนะกับทุนห้าร้อยบาทนะครับผม bet ไม้ละยี่สิบบาทนะครับผมนะได้มา สองพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะครับผมนะกับ UFAFun แปดแปด นะครับผมนะ UFAFun แปดแปด นะครับผมนะฝากถอนโอนไวนะครับฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะครับนะ เอ ไอ ขั้นเทพโปรแกรมสูตรอัจฉริยะนะครับผมนะใครสนใจโปรแกรมสูตรขั้นเทพอย่างนี้นะครับผมนะ add ไลน์กันเข้ามาเลยนะครับที่ ไลน์ แอท ufun แปดแปด นะครับผมนะสมัครวันนี้นะครับรับฟรีนะครับผมสูตรบาคาร่านะครับผมนะรับฟรีนะครับ เอ ไอ ขั้นเทพนะครับโปรแกรมสูตรอัจฉริยะของเรานะครับผมอย่าลืมนะครับผมนะที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ UFAFun แปดแปด นะครับนะ add ไลน์กันเข้ามาเลยนะครับ ไลน์ แอท ufun แปดแปด นะครับผมนะ ufun แปดแปด นะครับสำหรับวันนี้แอดมิน UFAFun แปดแปด ก็ไม่มีอะไรนะครับผมนะวันนี้ก็แหม่กินกินนิ่มๆไปนะครับผมนะสงสัยเย็นนี้ต้องไปเอ็มคง เอ็ม เค ซุกี้ซะหน่อยแล้วนะครับผมนะส่วนวันนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับผมนะฝากไว้ด้วยนะครับนะใครสนใจ add ไลน์ทักไลน์กันเข้ามานะครับนะสำหรับวันนี้นะครับผมแอดมิน UFAFun แปดแปด ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ